วันนี้ผมไม่ไปโรงเรียนนะ ผมรู้สึกว่าแบบมึนมากเลย สวัสดีครับ พบกับต่อ Torpedo อีกแล้วนะครับ ผมไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็เจอ ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นขนมของญี่ปุ่นอ่ะ เออ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆเบียร์หรือว่าเบียร์วะ ผมไปเจอเจ้าสิ่งนี้มานะครับ ที่ ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็ซื้อไอ้ผงนี้มาอีกสองอันนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ซื้อมาสี่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวกันเลย เนี่ยครับ ก็จะเริ่มจากสองซองนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอานี้ก่อนเลยสีน้ำตาลนี้ก่อน ชึบ แล้วเราก็ใส่ลงไป อ่าใส่ผงลงไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาใส่น้ำนะครับ อ่า อืม เฮ้ย มันเริ่มมีฟองขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ลองชิมดู มันเหมือนโค้กที่ใส่น้ำตาลน้อยๆอ่ะ อันเนี้ย พวกเอง get กันปะวะ คือหมายถึงว่าโค้กที่มันลดน้ำตาลน้อยๆลงอ่ะ ที่แต่ว่ามันไม่ใช่โค้กซีโร่นะ ก็ประมาณเนี้ย เป็นเหมือนโคคาโคล่าเลยอ่ะ เออ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามีเหมือนเบียร์นิดๆอ่ะ แต่มันไม่เมา นั่นแหละ ก็อันนี้แหละประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะอันต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ชุบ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 เมื่อกี้ผมอาจจะใส่น้ำเยอะไป มันก็เลยดูจืดๆมั้งครับ เดี๋ยวผมลองใส่น้ำน้อยๆดูนะ เห็นปะเนี่ย ใส่ประมาณเนี้ย เป็นฟองอย่างนี้ มันมีผงดำๆอยู่ด้วยอ่ะ เป็นเม็ดๆอ่ะ เออ อันนี้หวานขึ้นมาหน่อย อาจเป็นเพราะว่าใส่น้ำน้อยมันก็เลยแบบว่าหวานขึ้นมามั้งครับ เมื่อกี้ผมใส่น้ำเยอะไป ไอตัวฟองอ่ะมันทำให้เหมือนเบียร์เลยอันเนี้ย เออ แต่ว่าไม่เมานะ ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรทั้งนั้น คืออันนี้เด็กกินได้นะครับผม ฉลองสามหมื่น subscribe หน่อย เอ่อ อันนี้ไม่ได้เมานะ คือ เอ่อ ปัญญาอ่อน เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย ต่อมานะครับ เราจะมาแกะเบียร์ชินจังกัน นี่ ช่องอื่นเขาก็รีวิวกันไปหลายช่องแล้วนะ คือนี่แบบว่าก็มารีวิวซ้ำได้ในช่องต่อ Torpedo นะครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นเบียร์ชินจัง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ อ่า ผงเบียร์ชินจังนะครับ อันนี้ แล้วก็มีแก้วมาให้ด้วย นี่ มีแก้วชินจัง เย่ เนี่ยครับ เราก็กินเข้าไปเลยนะครับ ไม่ห้ามเลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่เว้ย มันต้องใส่ในนี้เว้ย ใส่ในแก้ว ชึบ นี่ใส่เข้าไปในแก้วอย่างนี้ เดี๋ยวนะมันต้องใส่ประมาณเท่าไหร่วะร้อยเหรอ เฮ้ยดูดิมันเป็นฟองขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยใส่ให้เต็มแก้วเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะดูดิเหมือนเบียร์เลยอ่ะอันนี้เหมือนเบียร์จริงๆเลยเนี่ยอ่า เดี๋ยวขอไปถ่ายหน้าปก thumbnail ก่อนนะเราเราก็เอาไปหลอกพ่อแม่นะว่าแบบพ่อเดี๋ยวผมกินเบียร์ให้ดูเนี่ยพ่อเดี๋ยวผมจะกินเบียร์ให้ดูไม่เมาด้วยนี่เดี๋ยวไปชิมกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ อืม มันเหมือนน้ำอัดลมอ่ะน้ำอัดลมที่แบบว่าเป็นน้ำส้มที่เจือจางแล้วอ่ะเออเป็นน้ำส้มที่ไม่หวานมาก น้ำส้มผสมน้ำผลไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปกินดูวันนี้ผมไม่ไปโรงเรียนนะผมรู้สึกว่าแบบมึนมากเลย <laughs> ก็เนี่ยครับก็ไปกินได้นะครับมันไม่เมานะครับรสชาติก็ ลองไปกินดูเองแล้วกันชึมต่อมานะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งมันเป็น Thomas and Friends นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นเบียร์หรือเปล่าเออคือมันเป็นสีขาวๆอ่ะเหมือนผงซักฟอกอ่ะแล้วก็มีผลไม้แบบติดอยู่อ่ะเหมือนให้ผสมกับนมด้วยนะไม่แน่ใจอ่ะเห็นมันมีสัญลักษณ์เป็นรูปนมอย่างเงี้ยลองแกะดู นี่มันมาเป็นอย่างนี้มีมีแก้วแก้วโทมัสนะครับ แล้วก็มีซองสองซองเขาบอกว่าให้ใส่ซองนี้ไปก่อนแล้วก็ใส่นมกล่องลงไปแก้วนี้ก่อนแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวผมไปหานมมาใส่ก่อน อ้าวคนละนมกันเหรอ ชึบ ลงไป แล้วคราวนี้เขาบอกให้ไปแช่ตู้เย็นเป็นรูปตู้เย็นเนี่ยแล้วมีเลขหนึ่งอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแช่ตู้เย็นหนึ่งนาที โอเคเดี๋ยวเราไปลองแช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวมานะครับ stop ไว้ก่อนแป๊บนึงนะ โอเคครับผมก็แช่ไว้แล้วครับหนึ่งนาทีใส่ผงอันนี้ลงไปพร้อมกับคนนะครับเดี๋ยวเราใส่ผงนี้ไปก่อนชึบ ชึบ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยซึ่งอ่ะดูใส่นมไปแล้วมันก็คงไม่ใช่เบียร์หรอกมันจะเป็นรสชาติอย่างอื่นมั้ง เฮ้ย อร่อยเฮ้ยผมอยากให้เพื่อนๆได้ชิมเลยอ่ะอันเนี้ย คืออันนี้เขาไม่ได้โปรโมทให้ผมนะแต่แบบว่า แนะนำเลย Thomas and Friends เฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อยจริงเป็นนมผสมผงอะไรไม่รู้อะที่มันเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะเพื่อแบบว่าให้มันแบบไม่เลี่ยนมากอ่ะเม็ดกรึบๆแล้วก็มีความหวานของนมเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกเอออร่อยอันเนี้ยผมนี่อยากให้ตากล้องอยู่จริงๆเลยอยากให้ลองชิมมันจริงๆเลยถึงมันจะไม่ใช่เบียร์ก็ตามก็ก็อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยจริงๆอืม ถ้าชื่นชอบคลิปของผมที่รีวิวอันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อต่อนะครับ ต่อ Torpedo นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ขอไปดื่มก่อน เกาหวงเชียร์เออไม่ได้ด่านะคือเชียร์เชียร์คือหมายถึงเชียร์เบียร์เชียร์อย่างเงี้ย แก๊ง